ก็ขอกราบสวีดัสกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเมื่อกี้เพื่อนผมเขายิงพลุขึ้นฟ้านะฮะ วันนี้เราก็จะมา PvP กันใช่ไหมเพื่อน
แกเข้าจุด PVP ยังวะ
ยังไม่ได้เข้า
อ่ะเข้ามา
บอกเลยว่า
PVP ก็ไม่
ยินดีต้อนรับ
PVP ไม่ได้
เดี๋ยวเขาพูดกันดิก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dark Scene นะฮะ วันนี้เราจะมากระทืบเพื่อนผม เอ้ยไม่ใช่
มา PVP กันเล่นๆก็คือไม่ได้จริงจังอะไรกันเนาะ
ใช่ไม่ได้จริงจังนะฮะกฎ PVP คือเราจะ PVP กัน5รอบใครได้2ใน3กับคนนั้นชนะ3ใน2 2ใน3โอเค อันนี้รอบที่ 1มา3
อ่ะ
2 1เริ่ม
ว้ายปล่อย
น่ากลัว
ปล่อยปล่อย
เฮ้ยหลบได้วะเจ็ด
แป๊บนึงพ่อเขาทัก
ได้
ครับ
เราวัยรุ่นพ่อเรียกฮะเดี๋ยวเราให้เวลาเขาหน่อยแล้วกันนะ ในฐานะคลิป realistic ต่อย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  มันใครเขาตามผมมาหลายรอบแล้วเดี๋ยวทักทายหน่อยสิ โอ้ ในแชทท่านมัน <laughs> ผมยังไม่ได้เปลี่ยนการแต่งตัวนะพอดีโลยังไม่เข้า ไฮ ถามเขาอะไร
กลับมาแล้ว
อ้าว กลับมาแล้วเหรอ
แต่เมื่อกี้ไม่นับนะพอดีไป
ยังไม่เริ่มเพื่อน
อะไร
อะไรนะ โอเค
แล้วพันธมิตรด้วยแป๊บนึงเขาต้องเข้าแคนกูเขาต้องเข้าแคนแกแล้วแหละ
โอเคเดี๋ยวรับเข้าเดี๋ยวเริ่มแล้วเราเข้าเขตอันนี้กันแล้วเพื่อน เริ่มได้เลย
อ้าว
เราเข้าเขตแล้วกูยังไม่ได้ฆ่ามึง
เหรอ
เราคำหยาบ100% แต่ก็จะพยายามพูดให้น้อยที่สุดนะฮะ
เข้าตอนไหนวะ
เข้านานแล้วก็รอบที่แล้วไง โอ้ โทษทีนะพอดีเข่าเงือก โอ้เจ็บโอ้เจ็บจุงเบย
เดี๋ยวหนีให้ทันโอเค
เป็นอะไรหรือ
มองอะไรไม่เห็นเลยเว้ย
คือ
คือมัน
แบบ skill อลังการจัด
คือมันดำหมดเลยเว้ยไม่เห็นอะไรเลยตอนเนี้ยคือมองไม่เห็นอะไรทั้งนั้นตอนนี้
ไอ้เพื่อน ลอยฟ้า <laughs> ลอยฟ้าว่ะ เดี๋ยว
เป็นลอยฟ้า
เกียร์อ่ะเริ่มแบบพีแบบจริงจังนะตึงๆนะแค่3 2 1เริ่ม
แป๊บนึง อะไรวะ
เริ่มแบบจริงจังแบบจริงจัง
ไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะไม่จริงจัง
เอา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 โอ้โห ดูก็รู้ว่าค่าหัวไม่เยอะ ไม่โดนได้ไงวะ นั่นตึงๆหน่อยดิเชิงตึงหน่อย
เข้าใจไหมคนไม่ได้เล่นฝนน้ำแข็งนานอ่ะส่วนใหญ่จะเล่นแค่ผลประตูกับผลพระ
เอาก็ไปเอาผลประตูค้างเลยก็ไปเอาผลประตูกับผลพระมาสิ
ยิงไปไหนนั่นน่ะ แล้วแบบใช้ skill ไปไหนเนี่ยฮัลโหล
ผมไม่รู้เห็นหมุนไม่ได้หลังงงมากเลย ตุย ผมได้หนึ่งแล้วนะฮะ
งงกับตัวเองเหมือนกันเอ๊ะใช้
มา
skill ไปไหนวะ
อีกรอบอีกรอบ อีกรอบได้แล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงขอเคลียร์ไอ้ตัวกิ๊กกี้แป๊บนึง
ไม่อันนี้เขาอุตส่าห์เป็นคนที่เขาไม่ยอมมากวนเลยเอ้ยโทษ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 
เดี๋ยวมันกวนเขาเนี่ย
ไม่เขาอันเป็นเขาเรียกอะไร stalker ที่ติดตามมา
ก็กูมีกีตาร์บุ๊กกันกูไม่ใช้ว่ะ ขอเปลี่ยนผ้าคลุมก่อน
เพื่อน
เปลี่ยนก็ไม่ได้ด้วย
ไปสร้างช่องเลยไหมถ้าจะพูดยังไม่เลิกมันเหรอ เสียค่าหัวนะเสียค่าหัวนะ
เอาขอโทษ ขอโทษ
เสียค่าหัวนะ
เอาไม่รู้
เข้าไม่ได้เลยเนี่ย ตีเล่นก่อนเอาแบบของที่ไม่ได้ใช้ตีเล่น เห็นไหม เขาหลอดเขาV4ก็หมดเลยงานเนี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมได้หนึ่งแล้วฮะเขายังได้ศูนย์อยู่เลยใครได้สองในสามก่อน ยิงพื้นว่ะ
ไอ้นี่มันก็ ยิงเขาอยู่ตลอดแล้วมัน PVP มันก็จะไม่หายเนี่ยฮัลโหลเฮ้ย
เดี๋ยวบอกก่อน No no
เลยหยุดเลย
you no เดี๋ยว KILL ใช่ไหม เออล่าสุดเจ้าของช่องตกอังกฤษ <laughs> You know Q yes โอเคโอเคคุยละคุยละ เออจริงนะต้องรออีกนาน
ไม่ใช่ว่ามันมาอีกกูใช้กีตาร์บุ๊กอัดเลยนะโอเคหายแล้ว
ใจเย็นยังไม่หายโอเคหายแล้ว3 2 1เริ่ม
นั่นไงเปิดมาโดนเลย
<laughs> จบไว
<laughs>
จบยังไว
ก็คือแบบ
มาอีกรอบอีกรอบแล้วนี่ชวนตึงหน่อยเพื่อน
โอ้ ไม่ตึงฝนน้ำแข็งไม่ตึงเพื่อน
เฮ้ยชวนตึงหน่อยดีโอ้เผลอกดออก
แป๊บนึงนะขอไอ้นี่ก่อนซูมหน้าจอแป๊บ
เขาเรียกว่าปรับอะไรให้พร้อมมา3 2 1และกดเผาไปแล้วด้วยนะ เต็มเม็ดเต็มหน่วย <laughs> นี่เอาโดนเฉยโทษทีพอดีเต็มฮาชิหลบ
เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งอะไรนะ
โอ
กูยังง้งอยู่เลยดูได้ไง
ไม่รู้เหมือนกัน
ว้ายหลบ
โอ้ยหลบเก่งชิบหายเลย คลิปนี้นะอาจจะ มีคำหยาบเล็กน้อยนะใครที่ รับไม่ได้ก็ปิดคลิปนี้ไปเลยฮะ
ต่อให้ไม่โดนใช้ไปไหนเนี่ย
แต่
อุ้ย โอเค
บังใคร เพื่อนเคยเห็นบังใครไหม
ไม่เคย โอเคเคยเห็นแล้ว
เห็นยัง เคยเห็นยัง เฮ้ยผมจะชนะง่ายเลยเหรอไม่เรายังไม่อยากจบเลย เพื่อนเรายังไม่เอ้ยเราขัด skill เฉยเลยเราเล่นกับเขาก่อนดีกว่า
เล่นเล่นเล่นไปเล่นไปเล่นไปอย่าเพิ่งอะไรจริงจังมากเอ้ย
เอาหมัดโมจิหน่อย ปุ๊บเดี๋ยวปั๊บปั๊บปั๊บนะ จุ๊บนี่ไม่โดนไม่โดนไม่โดน จุ๊บ
ไอ้วัดเด็กคลิปยูโดเขาเด็กดีอิโตอิโย if you see it
เฮ้ย ยังไม่อยากจบไวเดี๋ยวคลิปไม่ถึง8 นาที
I want the if you know how they it yo if you see it
เฮ้ยลิขสิทธิ์ฮัลโหล
ไม่ลิขสิทธิ์ภาษาอีสาน
มาไกล เจ็บมากเลยอ่ะ เจ็บมากเลยอ่ะ
วันนี้เรียนแป๊บนึงดิ แกอยู่ไหน
เอ้ยให้โอกาสอีกรอบ
ไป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 
ไอ้ว่าศูนย์ damage
แพ้ถ้าแพ้เขาก็ไม่ซีเรียสนะเอาเขาเอาสนุก
โอเค โอ้โหไอ้ซะดังเลยเนาะ
ไป ไม่สบายทำไงได้
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอเพื่อน
ใช่
อันนี้ก็ชิวๆเนาะใช่ไหมท่านผู้ชม ผมเชื่อว่าเพื่อนผมต้องชนะผมได้ ค่าหัวก็ทับ <laughs> กำลังจะพูดว่าเท่ากัน
โอ้โหของเขา 2.5 แป๊บนึงเดี๋ยวนะ
เฮ้ยโทษ
จอ แป๊บนึงจอขยับไปได้
จอขยับไม่ได้จอบั๊กเหรอฮัลโหล
เออโอเคเยี่ยม
โอเค
จอดแป๊บนึง
คลิป PVP กับเพื่อนวันนี้ผมว่า ต้องมีคนดูบ้างแหละนะทุกคนนะ
ยิงชนะ
โอ้โหเพื่อนใจเย็นนะเหรอ คุณน่ะทำไมคุณทำกับเจ้าของเจ้าอย่างเงี้ย
หน่อไม้อะไรมันนั่นน่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่กดแล้วมันไม่โดนอ่ะ
แต่พอเขาเล่นเครื่องแกเอ้าโดนเฉย
โอ้ย ระยะไกลก็โดน อย่างนี้ใช่ไหม
งง ตอนไอตอนนั้นน่ะที่เล่นกันอยู่ยังงงเลยว่าโดนได้ไง
มันไกลไปไงอะไรอ่ะ ฮะเฮ้ยหนวดขาวหนวดขาว
อะไร ไปดิ
เดี๋ยว
เล่น PVP กัน
นะท่านี้เรามันจะได้หลุดไปลุย ไปเจอกันที่หนวดขาว
ไม่อยากเสียผลน้ำแข็งว่ะแต่มันจะเป็นจริงๆ
ไม่ต้องไปเลย ไอ้ซะแบบน่ากลัวเลยนะเพื่อน
นึกว่าไอจะเป็นซัมบี้แล้ว
<laughs> ซอมบี้ติดเชื้อ
<laughs>
ผมว่าผมต้องไปติดต่อโรงพยาบาลบ้าแล้ว <laughs> ให้เขาไปรักษาด่วนๆไม่แล้วหลอด V4 กำลังจะหมด
ประเด็นไม่ แล้วประเด็นไม่ใช่เลยนะ ไอ้หนวดขาวมันโคตรจะอึดอะ
โอ๊ยไม่อื่นหรอกถ้าเจอโมจิ <laughs> โอ้แล้วยุงอย่างเยอะเลยฮัลโหล
เพราะว่านะเขาว่าจะเก็บตังค์ซื้อโมจิตะกุ
โมจิเหรอ เอาว่าหลังจะสุ่มผลโมจิให้ เนี่ยดูเงินสิเงินเหลือ400,000เดี๋ยวตีหนวดขาวเสร็จ
ไป
คลิปนี้อาจจะยากนะฮะกับการตีหนวดขาวเพราะผมไม่เร่งเวลา
ไอ้นั่นน่ะทับ e ทับเว้น e เว้นดราก้อนแค่นั้นแหละเขาส่งได้มังกรเลย
ให้ทุกคนเอาไปใช้ตามนะฮะ ทับ E แล้วก็
แล้วก็ ทับเว้น e เว้นแล้วก็
มาตีหนวดขาวได้แล้ว เอาไว้ก่อนมาตีหนวดขาวได้แล้ว
โอ้ยเหลือไกลเลยแกน่าจะตีเสร็จตอนน่ะ
โอ้ยเลือดมันยังไม่ลดเลยฮัลโหล
ฮะ เอาดี
ใส่ skill อย่างเยอะเนี่ยไม่ลดเลย โอ้ยลดละลดละลดเยอะด้วย
ตอนที่ไม่ลดนี่คือใช้ไม่โดนใช่ไหมถามหน่อย
โดน ยังไงก็โดน เชื่อสิมาพูดกับคนค่าหัว 3.7 ว่าใช้ skill ไม่โดนเนี่ยนะ ทุกคนอย่าย้อนกลับไปตอน PVP นะตอนที่ผมใช้ skill ไม่โดนอ่ะย้อนกลับไปตอนที่แบบผม combo one shot ก่อน <laughs> ช็อตโชว์ตึง
แล้วประเด็นไม่ใช่เลยนะไอตอนหน่อไม้เมื่อกี้ใช้ใส่ตัวเอง
แต่มันตีตัวเองไม่ได้ไง
โอ้เนี่ยคำแกรู้ไหมพอแกใช้อย่างนั้นคำแรกที่ขึ้นมาในหัวเขาคืออะไรรู้ไหม
อะไร
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
แต่ขอโทษทีนะพอดียังไม่ตายสักรอบเลย
ไม่โมจิหวานเจี๊ยบ
แล้วถ้าคุณสามารถฆ่าผมได้คุณจะเก่งมากเลยค่ะ
โมจิคือมันหอมหอมนุ่มๆละมุนละมุนหวานหวาน
โลลิ
อันนั้นผิวหนังละเอียดนุ่มแล้วเพื่อน อยู่ไหนวะหนวดดำฮัลโหล
หญิงสาวตัวเล็กสเปคชายหนุ่ม
เฮ้ยหนวดขาวหนวดขาว หนวดขาวนี่หว่า
หญิงสาวตัวเล็กสเปคชายหนุ่มผิวหนังละเอียดนุ่มแถวบ้านคุณเรียกโลลิ
ใช้ skill ใช้ skill ไม่โดนเลยเนี่ย
นะอะไรนะ
ปล่อยดิใช้ skill ไปโดนบอโดนเลย
คนดูบอกพูดภาษาอะไร
อีสาน
ลูกอีสานเหรอ
แต่ถ้าอีสานที่ต้องให้คุณเพื่อนเรามาพูด
ไม่เข้าใจอะ
หนวดขาวอยู่ที่ไหน
ภาษาปกติได้ไหมคนดูกำหมัดแล้วตอนนี้ฟังไม่รู้เรื่อง
อยู่ไหนวะ
อยู่บ้านมั้งหนวดขาว
อยู่ไหนวะขอเปิด skill บ้าง แทบใช้จะไม่เห็นอยู่แล้วเนี่ยแทบใช้จะไม่โดนอยู่นะกระเด็นไปมาอยู่เนี่ย เออนี่ล็อกไว้ นั่นน่ะ ล็อกไว้อีก
ล็อกตัวเองไว้หรือล็อกหนวดขาวไว้วะเนี่ย
ล็อกหนวดขาวไว้แล้วแกก็มาปัดออก
<laughs> ก็ถือว่าใช้โมจิให้คุ้มค่ากันละฮะ เราจะทำให้หนวดขาวกระเด็นน้อยที่สุดนะฮะ
เออแต่มันทำให้กูเด่นไปแล้วไง ยิงเหมือนโปรโดนได้ไงเฮ้ย
ก็ใครๆก็ยิงโดนสึนามิอ่ะ
บอกมันง่ายทำได้
ว่าคลิปหน้าพีพีโทรศัพท์ปะล่ะ
เหี้ย
ได้ละคลิปหน้าพีพีโทรศัพท์ปะล่ะ ลากไปด้วย แตกหนึ่งสวยไม่ สวย
ใครปิดฉากดิแก ให้พูดเล่นใหม่ดิให้พูดเล่นใหม่ปิดฉาก
โทษทีพอดีฝึกเอาโมจิต่อยไปแล้ว เอ้ยไม่ตายว่ะ แสดงว่าเลือดมิลนึงของมันนี่เท่ากับเลือด1 ล้านของเรา อ่ะเดี๋ยวนะลองให้ผู้เล่นใหม่ตีไปเรื่อยๆดิ อยากรู้ความพยายาม <laughs> สลาย
ขอ
ใช้ของ
ครับ
ใช้โยรุปาดให้แบบจบเดียวภาพของ โยปาดเขานั่นแหละ
ใช่
ใช้ skill ปาดจบสิฮัลโหล
ใช้โยรุก็ได้ โยรุปาด
ไหนปาดเธอดิ นี่หยุดพูดให้ด้วยปาตอบปานะเพื่อนสุ่มผลจบคลิปนะเพื่อน สุ่มผลจบคลิปโอเคนะ
ถ้าได้น้ำ
ไปเพื่อน
ถ้าได้น้ำถ้าได้น้ำแข็งแกเก็บไว้นะ
คนดูทุกคนนะฮะ ฮะ
ถ้าได้น้ำแข็งแกเก็บไว้นะก็จะได้ ใช้ผลผสม
โอเคทุกคนนะฮะคนดูนะฮะใครมีสูตรนะฮะคอมเมนต์มาได้เลยนะฮะคนดู ครับมีสูตรสุ่มได้ผลโกงอะไรเงี้ยโมจิอะ
แล้วเดี๋ยวแถมให้อีกสูตรหนึ่ง
สูตรอะไร
ครับ E Mythical Food ได้ผลพิษ แล้วก็แถมให้อีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวเพื่อนอยู่กับเพื่อน คำแถมแกเนี่ยทำให้ข้าหลงทาง ก่อนที่จะไปฟัง
<laughs> ว่าอยู่ไหนก่อนเฮ้ย
โอเคมาถึงแล้วมาเดี๋ยวผมจะขอใช้สูตรผมแล้วกันนะฮะ สูตรผมก็คือ เดินบนต้นไม้5 ต้นทำลายต้นไม้อีก5 ต้น1 2 3
มันมีคนมาเข้ารหัสเขาเว้ยแล้วทีนี้มันก็รีเผ่าเป็นเผ่าเงือกเว้ยเพราะอยากได้เผ่ามิงคือตอนนั้นเขาใช้เผ่ามิงอยู่ไง
4 5 อ๋อ โอเค
แล้วมันก็มีคนมาเข้ารหัสเขาแล้วมันก็รีเผ่าเป็นเผ่าเงือก
ปั๊บขอทำสูตรให้คุณดูเดินบนต้นไม้5 รอบแล้วก็ทำลายต้นไม้5 ต้น 1ยังไม่1 1 1 1 1
<laughs>
สองเอาไม่พังอีกสอง ปั๊บปั๊บปั๊บ สองสาม สี่ ห้า ห้าต้นแล้วนะทลายต้นไม้ห้าต้นและให้ไปบอกคนขายว่า
ว่า
เอาผล ดีดี มา ไม่ งั้นตาย เอาผลดีๆมาไม่งั้นตายเอาเซนเซอร์ช่างมันนะฮะ ถึงว่าเขาอ่านได้แล้วกันนะฮะเอาผลดีๆมาไม่งั้นตายแล้วกดสุ่ม เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
ผลสปิน
อะไร
ผลสปิน
ขอขอขอ
ดูโคตรดีเลย ผลราคา 7,000
ขอขอขอดีขอดีพีทฟูดพีทฟูด
ฟุตพรีต
ฟูดพีทพีทฟูดนั่นแหละขอขอพีทพีท
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเพิ่งเห็นว่าแชงคูดมาออกมาข้างนอกได้ด้วยเหรอ
ใช่
ผลวิญญาณผลวิญญาณผลวิญญาณ
พีทฟูด พีท
ดูนี่นะ
ขอ ขอ
ดูนี่นะดูนี่นะ
ขอ ไม่
เดินมา
no no
เข้าแช่แข็ง
no กูจะแช่มึงไว้ไม่ให้มึงทิ้งแช่ไว้
เดี๋ยวไปต่อยกับบอสลิงเอาแล้วกันนะลิงเอาไป จึ๊บ ลิงสู้มัน
ขอ
จะชนะให้ได้ เอาไปลิง ลิง ลิงเอาไป ลิงเอาไป ลิงนายต้องชนะโอ้โห
พีท
สู้กับลิงตัวนี้ ลิงตัวนี้เป็นราชาจ่าฝูง อ้าว ตีลิงเหรอลิงตีกลับนะตีลิงลิงตีกลับนะ
แต่ว่าลิง
นี่ไงลิง ลิงใช้โมจิ ตีลิงลิงตีกลับเด้อลาก่อน
เอื้อ
เก็บผลยัง โอเคโอเคเพื่อนปิดคลิปปิดคลิป
ไม่ปิดไม่ปิด
ปิดก่อน ได้เลยต่อ
ขอฝากคนดูไว้ก่อน
ฝากอะไรฝากอะไรมีอะไรจะฝากไหม สวัสดีครับสวัสดีฮะ
ฝากอยู่
อ๋อฝากเขาคนนี้ใช่ไหมฝากอยู่
เออฝากอยู่
ใจเย็นใจเย็นอย่าบอกคนดูอย่างนั้น ทำไมคนเนี้ย
เฮ้ย
FC
กูไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะ
Thank you FC ว่ะ JFC ว่ะ
กูไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะ
JFC
โอเค
JFC JFC ว่ะทุกคน
ฉลามทอด
JFC ว่ะ
ฉลามทอด
เวลเหรอ บอกว่า2450เออ JFC เดี๋ยวคุย FC ก่อนคลิป
KFC ฉลามทอด
เอา โอ้ อยู่กับเราอยู่ GOD เดี๋ยว GOD ฮัลโหล อยู่กับเราอยู่กับ
หยุดคือ
อยู่กับไม่ได้บอกกูด
อ๋ออ๋ออ่านผิดโทษ
แกคือพระเจ้า เอ้าล่าสุดเหมือนมีคนอ่านอังกฤษไม่ออก โอ้ thank you thank you thank you เด้อไปงั้นปิดคลิปแล้วกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะ ถ้าสมมติใครเป็น FC ผมได้เจอผมในแบบ donate ฮะคุณได้ Robux มั้ง <laughs> อาจจะได้แหละแต่ตอนนี้ Robux เหลือศูนย์อะ เดี๋ยวไปเอารหัสรองมาให้แล้วกัน <laughs> โอเคก็ลาก่อนนะก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะเพื่อนมีอะไรจะฝากไหมเอาแบบดีๆหน่อย
นั่นคือจุ๊บว่า
ฮะฟังไม่รู้เรื่องขอใหม่ เดี๋ยวนะเพื่อนพูดจุ๊บมวยฟังก่อนปิดคลิปดิให้คนดูฟังด้วย
โอ้เสียงก็ไม่ค่อยดีเนี่ย
กดปิดคลิป
ก็ได้ แล้วนะครับจุ๊บว่า
เก๋ไปละ <laughs> โอเคก็ กดติดตามกันด้วยนะฮะสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ก็ขอ ลาไปก่อนไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนนะ
แล้วก็ สวัสดีครับ
บ๊ายบุย